งานเข้าชุดใหญ่ครับ หลังจากที่ผู้เล่นเกม Forza ท่านหนึ่งนะครับ ไปตกแต่งลวดลายบนรถของเขา แล้วก็มีปัญหากับท่านผู้นำของเกาหลีเหนือครับ ข่าวนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เนื่องจากมีผู้เล่นเกมนะครับ เกมชื่อ Forza Horizon ห้า ในเนื้อข่าวนี้ถึงกับเขียนว่างานเข้าเลยครับ <laughs> คือผู้เล่นคนนี้นะครับ ภาพที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ เขาแต่งรถคันสีแดงของเขาเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นรถคลาสสิกด้วยนะ รถสามล้อเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นเก่าเลยที่เป็นรถสามล้อนะครับ ตัวนี้แต่งคาดลายเป็นรถแข่งในเกม โดยที่เขาใช้รถสีแดง แล้วก็คาดลายเป็นมีตัวอักษร KFC เหมือนกับไก่ไก่ทอด Kentucky Fried Chicken แต่ตัวรูปผู้พันแซนเดอร์เนี่ย ดันไม่ใช่ผู้พันแซนเดอร์ครับ ดันเป็นท่านคิมจองอึน ผู้นำแห่งเกาหลีเหนือ เอามาจับคู่กันกับ KFC เฉยเลย มีสัญลักษณ์แบรนด์อื่นๆด้วยนะ งานนี้นะฮะ เช่นเอา Nike นะฮะมาเปลี่ยนเป็นนุกเปลี่ยนคำว่า Nike เปลี่ยนเป็นนุก แล้วก็ใส่แฮชแท็กเซนนุก <laughs> ความผิดหลายกระทงมากนะครับ งานนี้จึงทำให้ผู้เล่นคนนี้นะครับ เนื่องจากละเมิดกฎว่าไปพาดพิงคนอื่น หรือไปล้อเลียนคนอื่น ซึ่งจะทำให้ถูกแบนนะครับ งานนี้โดนแบนไปจนถึงปีคริสตศักราช เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รวมระยะเวลาการแบน แปดพัน ปี <laughs> โทษนะฮะ แปดพัน ปีนี้เท่ากับเราเปิดเกิดแล้วตายเลย แปดสิบ ชาติ ถ้าอายุครบร้อยปียังต้องใช้ตั้ง แปดสิบ ชาติอ่ะ ถ้ายังไม่ถึงร้อยปีนี้ต้องเกินกว่านั้นอีก น่าจะประมาณร้อยชาติ อื้อหือแต่สุดท้ายถ้าเราโดนแบน account นี้เราก็เปิด account ใหม่เราก็เล่นได้เลยนี่ เราก็ไม่เป็นไรนี่ เออ มันก็ไม่ต้องสงสัยนะ เขาบอกว่าการแบนครั้งนี้นะครับ ไม่ได้แบนเป็นการ แบนโดย เจ้าของเกมอย่าง Playground Game ทีมพัฒนาของ Forza นะครับ แต่เป็นการแบนโดย Turn สิบ Studio ซึ่งเป็นทีมที่พัฒนาเกมในแฟรนไชส์ของ Forza เช่นกัน เขาบอกว่าอันนี้นอกจากเสี่ยงเรื่องของเกาหลีเหนือแล้ว ยังเสี่ยงเรื่องที่จะโดน Nike ฟ้องด้วย เพราะฉะนั้นการแบน user รายนี้จึงเป็นการลงโทษเพื่อไม่ให้ตัวเกมโดนแบน ซึ่งจะมีผลต่อรายได้ของเกมอย่างมากมายอย่างแน่นอนนะครับ งานนี้ผู้เล่นท่านนี้ก็ซวยไป ไปเปิด account ใหม่เอาแล้วกัน ไม่ต้องไปรอ แปดพัน ปีหรอก เพราะไม่รู้ว่าจะได้เกิดเป็นคนทุกชาติหรือเปล่า
ล้ำหน้าโชว์